ทีมนักสื่อสารสังคมตำบลสันสลี ภูมิใจนำเสนอ ผลการขับเคลื่อนตำบลสันสลี สู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตำบลสันสลี อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ได้มีการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานการพัฒนาภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบลและกลไก
เมื่อฟ้าเปลี่ยนสีนาทีล่องไหล ให้ดูชุ่มช่ำ
เจ็ด ภาคีเครือข่าย
ก้อนเมฆสีดำก็โปรยหยดน้ำทั่วธรณ
ร่วมกันขับเคลื่อนงานพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงี ในทางที่ดีขึ้น Change for Good
ยอดดอยป่าเขาของเวียงป่าเป้าเริ่มเขียวขจ
เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรมและสามารถตอบสนองการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนให้มีความเข้มแข็งทั้งสามมิติ
ี เลิกงามยามดีเป็นสัญญาณของการวางไทย
ดังนี้
แม่น้ำแม่ลาวเริ่มแยกลินไหลไปตามลำคลอง เมืองฝ่ายน้ำล้นก็เริ่มเจิงนองจนพ้นคันกัน พ่อแม่ป้าลุงก็แยกย้ายไปไรนากัน คือความผูกพันของธรรมชาติและผู้อาศัย
มิติที่หนึ่งด้านความมั่นคงตำบลมีความสามารถในการบริหารจัดการตำบล มีความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนมีรายได้ที่มั่นคง และอยู่ร่วมกันอย่างรู้รัก สามัคคี เกื้อกูล ประชาชนมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตย มีระบบติดตามแก้ไขปัญหาของตำบล และมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
เสร็จงานวันไทยเราก็ใช้พื้นที่ส่วนตัว ปลูกผักสวนครัวให้ขึ้นตามรั้วเพื่อพอประทัง เก็บกินแบ่งขายสร้างรายได้ให้ทั้งสองทาง
มิติที่สองด้านความมั่งคั่ง ตำบลสันสลี
ความสุขยามว่างที่เวียงป่าเป้าเราสืบกันมา
มีการผลิต การจำหน่ายและการบริโภคที่ใช้ทุนชุมชนในการเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชน
ปลายฝนต้นหนาวอ่างแม่ช้างข้าวน้ำยังไรรี
มีการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนชุมชนที่มีธรรมาภิบาล
ทุ่งข้าวขจีเปลี่ยนเป็นสีทองทั่วทั้งท้องนา
และมีกลุ่มหรือเครือข่ายด้านเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง
ใกล้ค่ำลงแล้วก็จุงบอกควายข้าวร่มชายคา เก็บผักจับปลาหุงหาอาหารบนความพอเพียง
มิติที่สาม ด้านความยั่งยืน ประชาชน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต มีการเรียนรู้การพึ่งตนเองและมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่าไม้เพื่อให้คงอยู่
เสร็จงานวันไทย
เกิดเป็นความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์ไปยังรุ่นต่อรุ่น
เราก็ใช้พื้นที่ส่วนตัว
สืบต่อไป
ปลูกผักสวนครัวให้ขึ้นตามรั้วเพื่อพอประทัง
ทีมนักสื่อสารสังคมตำบลสันสลี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ
เก็บกินแบ่งขายสร้างรายได้ให้ทั้งสองทาง ความสุขยามว่างที่เวียงป่าเป้าเราสืบกันมา